อ่ะ เขตกทมเขาก็มีการวิวัฒนาการของเขา
อืม
ที่จะเอางบไอ้นี่ไอ้ที่เราดูเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างครับแพงมากกับแพงน้อย
อืม อืม
แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปถูกไหมไม่ว่าเราจะตรวจสอบยังไงเราก็จับไม่ได้ไล่ไม่จนใช่ไหมเพราะว่า มันจะมีบางอย่างบ้างไหมอันนี้ผมโยนมาเป็นไอเดียนะครับที่เราจะเพิ่มกฎระเบียบข้อบังคับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยกฎระเบียบข้อบังคับมันมีแต่เขาก็
อืม อืม
play by the game ซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ป่ะคือเมื่อกี้เนี่ยพอผม search ใบเสนอราคา ก็เป็นบริษัทหนึ่งเขาเป็น specialize ทำท่อน้ำแต่ว่าขายกลองขายกีตาร์
อืม
อ่ะแล้วผมก็ไป search ใน ดี บี ดี มันมีวัตถุประสงค์ขายเครื่องดนตรี เขตก็จะบอกว่าบริษัทเนี้ยขายเครื่องดนตรีได้
อืม
ผิดหรือเปล่าถูกไหม
อืม
จริงๆถ้าเกิดใบเสนอราคามันมาจากเวิร์กนครเกษมสามเจ้าเออน่าเชื่อถือไมโครโฟนยี่ห้อชัวร์คุณก็ซื้อจากตัวแทนไหมไม่ซื้อจาก
อืม โอเค
อ่ะ
อ่ะเราตอบประเด็นนี้มันมีประเด็นเรื่องของถูกของแพงหรือว่าการเสนอราคาแบบ make sense นู่นนี่นั่นอะไรไหมนะสำหรับเรานะ คือเรื่องเนี้ยมันบางทีเนี่ยมันเป็นวิจารณวิจารณญาณด้วยแล้วก็อ่ะราชการเนี่ยจะชอบอ้างว่าของแพงเนี่ยบางทีมันต้องแพง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีค่าประกันรวมไปค่า maintenance ค่าที่กว่าจะจ่ายเงินใช่ไหมนู่นนี่นั่นสำหรับสิ่งที่พรรคประชาชนเราเสนอนะคือคุณไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องแบบนี้เลยทำสิ่งหนึ่งแล้วจะสามารถแก้ไขปัญหาการซื้อครุภัณฑ์ที่แพงได้ตั้งแต่นี้ต่อไปจนในอนาคตก็คือทำแพลตฟอร์มแบบ Shopee Lazada แต่เป็นของภาครัฐ คืออันเนี้ยไอซ์กับพี่เติ้ลเคยไปดูงานที่ประเทศเกาหลีเนาะคือเกาหลีเนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างเหมือนกันแล้วสิ่งที่เขาคิดก็คือว่าคือกูไม่ต้องมานั่งแก้เป็นเคส by เคสคือ ซื้อปีหนึ่งอ่ะมันเป็นล้านล้านโครงการอ่ะมันเป็นล้านโครงการคือคุณจับโครงการมันไม่หมดหรอกถูกไหมดังนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้คือพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาอันนึงแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ผู้ประกอบการทุกคนน่ะเข้าไปโพสต์แข่งกันในเนี้ยได้ได้อย่างแบบแข่งกันจริงๆดีใจที่ยายเข้ามานะคะ เออ
ผมก็อยาก
เออ
ก็อยากอยากรู้ว่า
แต่ว่าแป๊บนึงขอขอพูดให้จบก่อนก็คือแพลตฟอร์มอันเนี้ยก็คือให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเข้ามาแข่งราคากันเนาะคือนาย A นาย B นาย C จะขายกล้องคือมึงจะขายตัวละเป็นแสนก็ได้ นึกออกไหมมึงก็โพสต์ขายไปเลยแล้วทีเนี้ยคนมันจะได้เห็นเองว่าโหมึงมึงก็ยังหน้าด้านมาขายราคาแบบนี้ได้เนาะแล้วมันก็จะมีคนที่ขายราคาที่ถูกลงถูกลงนึกออกไหมแล้วถ้ายังมีหน่วยงานไหนที่ยังจะเลือกซื้อของแพงอีกอ่ะอันนี้คุณต้องทำแบบระบบ
อยู่ดีๆแต่ฉันก็ตัวไม่เล็กด้วยนะดูที่คน
เอ ไอ มาตรวจจับแล้วว่าเอ้ยคุณมีเหตุผลอะไรอ่ะทั้งๆที่มันมีของที่ราคาที่ถูกกว่าประกันก็พอๆกันสเปคทุกอย่างพอๆกันหมดเลยแต่คุณเลือกซื้อของแพงอันนี้จะสามารถที่จะแบบลดลดการทุจริตคอร์รัปชันในการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์อ่ะได้ได้แบบที่คุณไม่ต้องไปจับเป็นเคส by เคสแล้วอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็เอ่อ เข้าใจว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะในการในในการในในการซื้อจัดซื้อจัดจ้างของเขาเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นของที่แบบว่าจะซื้อซ้ำจัดซื้อจัดจ้างทุกปีเขาบอกว่าหลังจากที่เขาพัฒนาแพลตฟอร์มนี้แล้วเนี่ยก็ประหยัดเงินได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดเงินงบประมาณที่ที่ซื้อครุภัณฑ์ได้อะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าใจว่าเอ่อกรมบัญชีกลางของประเทศไทยเนี่ยกำลังที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มนี้อยู่แต่เราก็ตั้งข้อสังเกตไปนะว่าไม่อยากให้ กลายเป็นเป็นที่ล็อกสเปคอีกที่หนึ่งอ่ะ คือประเทศไทยอ่ะคือชอบไปเอาของคนอื่นมาใช้ถูกปะเอาองค์กรอิสระเอานั่นเอานี่มาใช้แต่ว่าพอคุณเอามาใช้อ่ะแต่คุณไม่เอาแนวคิดเขามาทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เอาวิธีการที่มันแบบมีประสิทธิภาพมาทั้งหมดอ่ะ
ไทยๆใช่ไหม
เออมันจะเอามามาใช้แบบไทยๆก็ตั้งข้อสังเกตว่าไม่อยากให้มันเป็นการล็อกสเปค
ขอขออนุญาตนิดนึงค่ะคือ ด้วยความโง่นิดนึงอ่ะไม่ทราบว่า ซัพพลายเออร์ที่พวกข้าราชการเรียกมาซื้อกันอ่ะ ซื้อของซื้อครุภัณฑ์ซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรกันอ่ะ เขาไปเอามาจากไหนกันอ่ะในเมื่อ ถ้าอย่างนั้นความจริงเขาควรจะต้องหาหลากหลายในการจำแนกในการมีคอร์รัปชันหรือเปล่าถ้าอย่างที่คุณไอซ์พูดอะว่ามันมีแอปที่ซัพพลายเออร์เขาจะโพสต์โพสต์โพสต์ลงในหน้าเว็บเพื่อเสนอราคาให้กับให้หมดอะ หรือว่ามันเฉพาะว่าจะเป็นเฉพาะกลุ่มเครือญาติกันหรือเปล่าอันนี้เราสงสัยนะแต่เราแค่สงสัยว่ามันมาได้ยังไงมากกว่า
จริงๆ ถ้าถามผมมันมีประโยชน์นอกเหนือจากลดคอร์รัปชันคือลดธุรการคืออย่างเช่นกรณีเนี่ย
อืม
คือกรุงเทพเมื่อเจอซัพพลายเออร์ว่าเขาสมมติเขาเขาขายกลอง อ่าถ้าที่โคราชอยากจะซื้อเขาก็ต้องไปนั่งหาใหม่เหมือนกัน
เออ
ว่าใครกันบ้างขายขายกลองขายตรงนี้ ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยมันก็ก็แข่งขันทุกคนก็ลดต้นทุนในการหาสินค้าถูกไหมครับ
อืม
ผมว่าเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์เรื่องธุรการคือลดคอร์รัปชันลดธุรการ รวมถึงถ้าจริงๆมันถ้าเราจะพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ไปไกลกว่า แค่ว่าเรื่องลดคอร์รัปชันเนี่ยมันก็ทำได้ว่าเครื่องมือแพทย์อันนี้เราอยากจะพัฒนาอุตสาหกรรมด้านนี้ มันก็ทำได้คือมันมันเป็นเครื่องมือที่ที่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้
แล้วที่นู้นเขาอัปเดตไหมพี่เขาอัปเดตบ่อย
คือตอนนี้หกของเกาหลีเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์เขาใช้ตรงนี้
อืม
ก็คือเมื่อคือปากกงปากกาอะไรทั่วไปเนี่ย
ซื้อ
เก้าอี้โต๊ะเนี่ยคือคือทางนี้เลย
ต้องอัปเดตเรื่อย
ใช่
จริงๆก็ยังไม่ต้องถึงกับเป็นแพลตฟอร์มก็ได้นะ ให้มันมี database ที่ว่า อุปกรณ์ดนตรีซื้อกับใครเครื่องเขียนซื้อกับใครก่อนก็ได้นะแล้วก็ list ให้มันถูกต้องทีนี้ผมอยากถามถามประเด็นนึงนะคือว่าอันนี้ประชาชนช่วยกันตรวจสอบนะแต่ไม่ใช่ทุกเขตที่จะทำกิจกรรมแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็คือว่าโอเคกทมอาจจะมีถ้าทำทุจริตก็อาจจะโดนเล่นได้ แต่ถ้าทำไม่มีประสิทธิภาพล่ะใช่ป่ะอย่างของอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าให้มาทำ DOGE ใช่ป่ะ Division of Efficiency อย่างเงี้ยคือการคือบางอย่างครับ ต่อให้เราซื้อน้ำยา นะ ค่าลูกน้ำมาแกลลอนใหญ่ๆเขาจะเสนอราคาถูกต้องก็ได้นะแต่วันส่งอ่ะจากความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เทลงคลองไปดิยุงไม่หายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็หาวิธีเอาชนะมาแล้วเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพเนี่ยจริงๆสำคัญนะไม่ว่าเราจะมีการจัดซื้อจัดจ้างด้วยแอปไหนก็ตามสุดท้ายแล้ววันยื่นของ คือเวลาไปลงเขตลงชุมชนนะตู้น้ำอ่ะอยู่หลังห้องน้ำตลอดเพราะมันผุมันพังคอมเพรสเซอร์พังซื้อใหม่ถูกกว่า ทุกวัดเป็นแบบนั้นหมดเลยเพราะไม่ไม่ว่าเราจะทำไงก็ตามอ่ะถ้าไม่มีคนตรวจสอบประสิทธิภาพแล้วเมืองไทยอ่ะชอบซื้อถูกก่อน แล้วบางทีเหมือนเราซื้อ ตู้เย็นอ่ะ ซื้อบางยี่ห้อใช้ได้สามสิบปีนะแต่บางยี่ห้อสามปีไปซ่อมเขาบอกค่าซ่อม แปดพันห้าร้อย กูซื้อมา หกพันห้าร้อย หลักการเป็นอย่างนี้เลยถ้ามันมีประสิทธิภาพอ่ะถ้ามีผมไม่แน่ใจนะว่าเราจะสามารถใช้กฎระเบียบข้อบังคับอะไรได้ไหมให้มันมีประสิทธิภาพครับ ฝากนิดนึง
ก็มันมันเหมือนทั่วไปเนาะมัน มันอยู่ที่ว่าเราจะบังคับใช้คือใช้งบประมาณเนี่ยอย่างเอาสมมติว่าเรื่องขุดลอกคูคลองเนี่ยอันนี้คือคลาสสิกที่สุดละ คือมันไม่ใช่ว่ามันมันไม่จำเป็นมันจำเป็น
อืม
แต่ถามว่าคุณลอกยังไงแล้วตรวจวัดตรวจสอบกันยังไง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับซึ่งจริงๆอย่างที่ที่เคยคิดกันมันก็ไม่มีวิธีอื่นหรอกนอกจากประกาศว่าแล้วคุณจะขุดจากดินนี้ไปไปกองที่ไหนแล้วคุณเปิดให้มีคนไปตรวจสอบหรือเปล่าว่าคุณขุดจริงๆไหม ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าให้ราชการบอกให้เอกชนมาบอกว่าขุดไปเท่าไหร่แน่นอนมันก็คืออย่างที่อย่างที่เห็นกันอยู่ดังนั้นเนี่ยยิ่งกระบวนการตรวจสอบมันอยู่ที่คุณตั้งใจว่าคุณจะแก้เรื่องนี้ไหม แต่ว่าวิธีแก้คือมันวิธีแก้ไม่ใช่ไม่ทำ วิธีแก้คือคุณไปทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพเพราะบางเรื่องมันจำเป็น ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องประสิทธิภาพว่าเอ่อ มันก็คือเรื่องเรื่องการรายละเอียดในการจัดการ
คือเรื่องประสิทธิภาพอะไอไอมองอีกอย่างหนึ่งเนาะคือมันเหมือนกับว่า ประสิทธิภาพในการในการในการใช้งบประมาณคุณจะบอกว่าเฮ้ยผู้ว่าคนนี้บริหารเงินแสนล้านแล้วกรุงเทพแบบเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันคือเรื่องของประสิทธิภาพแบบโดยรวมถูกปะ คือสำหรับไอซ์อะบางทีอะการไปออกกฎระเบียบหรือว่าการไปการไป fix อะไรบางอย่างเนี่ยคือมันมันยิ่งทำให้ทำงานกันยากอะแล้วคือสุดท้ายอะคนคนที่อยู่ข้างในคือมึงก็หาเรียกว่าอะไรนะหาหาหาหนทางในการที่มันทำให้มันถูกกฎหมายได้อยู่ดีถูกปะแต่ไอคิดว่าตาของประชาชนน่ะคือคือวิจารณญาณของท่านนั่นแหละที่ที่จะต้องเป็นคนตัดสินใจอะว่าคุณบริหารแบบเนี้ยแล้วแล้วคุณจะได้ไปต่อไหมอะ นึกออกไหมคือเพราะว่าบางเรื่องอ่ะมันประสิทธิภาพคุณแบบคุณวัดยังไงใช่บางเรื่องมันมันวัดไม่ได้จริงๆมันเป็นการแบบตัดสินใจในทางการเมืองว่าจะเอาเงินไปทำอะไร นึกออกไหมว่าแล้วแบบประชาชนพอใจไหมอ่ะคือดังนั้นมันมันก็ต้องประชาชนนี่แหละเป็นเป็นคนเป็นคนตัดสินใจว่าประสิทธิภาพดีในในแบบในแบบของใครก็ก็เลือกต่อแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไม่ดีก็ก็ไม่เลือกเออ เชิญค่ะ
ถ้าดูจากสถิตินะครับเรื่องของการ ดูแลงบประมาณนะครับ ในส่วนความเห็นของผมเนี่ยแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือ เหตุและผล ในการจะใช้ประสิทธิภาพ มันเป็น และที่มีปัญหามากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือจะโชว์ออกมาอยู่แล้วในเรื่องของ คอร์รัปชัน
อืม
ประเด็นที่สำคัญคือว่าหลาย ๆ การศึกษานะครับบอกว่าประเทศไหนเนี่ยที่มีการ คอร์รัปชันน้อยประเทศนั้นเจริญได้เร็ว ประเทศไหนที่มีการปราบคอร์รัปชันหรือร่วมมือคอร์รัปชันประเทศนั้นจะเจริญได้เร็วนะครับคำถามก็คือว่าณวันนี้ครับสสและนักการเมืองครับได้มี การผลักดันเรื่องตรงนี้นะครับ เรามีองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยนะครับ ได้มีการผลักดันเรื่องตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นคำถามข้อหนึ่งที่หนึ่งนะครับ คำถามถัดมาคือว่า ในส่วนของเรื่องของคอร์รัปชันเองเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง ต่อให้เราสร้างระบบไปยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะมีช่องทุกคนก็หาช่อง มี system ขึ้นมาแพลตฟอร์มขึ้นมาดี ยกเว้นยกระดับขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งแต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะสร้างเรามีวิวัฒนาการการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยที่ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ยังเกิดเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นมันคือจิตสำนึก สิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบ ถ้าประชาชนบอกให้ประชาชนตรวจสอบได้ไม่หมด องค์กรที่สามอะครับ เรามีพรบพระราชบัญญัติในเรื่องนี้ว่าให้หน่วยงานที่สามโดยเฉพาะองค์การต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย นะครับในระดับประเทศในการที่จะให้ตัวแทนเข้าไป เรายังไม่มีการ ใช้ตรงนี้ได้เต็มที่เลย ก็กลับมาคำถามข้อที่สองครับว่าเรามีการผลักดันเรื่องตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
เออคืออย่างนี้ถ้ายกตัวอย่างที่ใกล้ๆเนาะจริงๆอย่างที่ อย่างแค่ว่าเรื่องแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ทำ เราก็เคยมีเสนอว่าจริงๆแล้วการเอาข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างใน e-bidding เนี่ยเอามาเปิดเผย มันก็ทำเป็น red flag ก็คือเป็นธงแดงว่าโครงการไหนส่อพิรุธ
อืม
ก็ให้ขึ้น alert ขึ้นมาคือแน่นอนโครงการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยห้าล้านห้าปีหนึ่งห้าล้านโครงการคือมันไม่มีใครไปดูทั้งหมดได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีพฤติการแบบว่ามีผู้จัดซื้อจัดจ้างที่ประมูลรายเดียวอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นธงแดงไว้ก่อน ให้ไปดูว่าเฮ้ยแล้วมันมีปัญหาจริงไหมแต่ไม่ได้บอกว่าเขาทุจริตนะแต่มันมีชี้ลงไปได้ย่อยขึ้นอันนี้เขาก็กำลังทำ นะครับก็อันนี้คือเท่าที่ผมเห็นว่ามีความคืบหน้าซึ่งถ้าบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจริงๆก็เกิดจากการที่ มันก็คือสิ่งเดียวกับที่เราหาเสียงไว้ตอนปีหกหก แต่ความรวดเร็วในการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันช้า แค่นั้นเองนะครับคือมันก็ถามว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไหมผมก็ยืนยันว่าสองปีเนี่ยมันมีเปลี่ยนแปลงนะแต่มันช้า กว่าที่เราอยากจะเห็นมันมาก และนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราก็ยังต้องทำการเมืองแบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะครับแล้วถามว่านอกเหนือจากนี้ทำอะไรได้บ้างมันก็เป็นระบบว่านอกจากเปิดเผยข้อมูลเอ่อเอาง่ายอย่างแค่ว่าบัญชีทรัพย์สินทุกวันนี้
อืม
นักการเมืองเนี่ยของปปชเนี่ยเขาเปิดเผยเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วเขาก็เอาลง ไม่มีเหตุผลเลย ว่าทำไมเปิดเผยแค่หนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วเอาลง เขาก็ไปไปตีเนียนๆว่ากฎหมายบอกให้เปิดเผยไม่ได้ให้เผยแพร่ เออมันมีอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยอันนี้เราก็ต้องไฟมาจนปปชสัปดาห์ที่แล้วก็บอกว่าจะประกาศไปทบทวน ก็ไม่มีอะไรยืนยันอีกว่าจะแก้ได้นะครับเนี่ยแต่เรากำลังกำลัง มันไม่มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันว่าที่จะขยับเรื่องพวกนี้แต่เราก็พยายามพยายามดันเรื่องนี้นะครับคือนอกจากระบบที่พูดถึงไปการเปิดเผยอย่างหนึ่งที่ผมก็คิดว่าน่าจะมีส่วนสำคัญก็คือสิ่งที่เราจะออกเป็นระบบว่าคนโกงวงแตก คือมันคือการพยายามเพิ่มระบบเป็นระบบเข้าไปว่าการคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ได้ทำคนเดียว มันทำกันหลายคนอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเพิ่มระบบไปว่าเฮ้ยใครแฉก่อนเนี่ย เขาก็ได้สิทธิ์ลดโทษ มันมันจะทำให้ความระแวง ในการโกงเนี่ยมันเกิดขึ้นในหมู่คนที่จะโกงด้วยกัน และสุดท้ายมันก็จะลด ความตั้งใจหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดโกงเนี่ยมันลดลงไปเองคือแน่นอนเรื่องนี้ไม่ยืนยันไม่มีไม่มีเป็นไปได้ที่จะเป็นศูนย์แต่ทำไงให้น้อยที่สุดและจับคนที่โกงเนี่ยได้มากที่สุดยิ่งจับได้มากความจูงแรงจูงใจมันก็ลดลง นะครับผมคิดว่ามันก็คือ มันเป็นทางที่เราเลือกเชื่อและเรากำลังมุ่งหน้าไปทางนี้อยู่
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยที่มีข่าวข่าวมานะครับว่าเอาระดับใหญ่เลยนะครับงบประมาณใหญ่ๆระดับร้อยล้านพันล้านขึ้นไปนะครับที่บอกว่า ควรจะให้มีองค์กร ที่สามโดยเฉพาะองค์กร ต่อต้านคอร์รัปชันเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่ตอนต้น ในการที่จะตรวจสอบรายการนะครับ แล้วก็มีการดูว่าสิ่งที่ process ที่มันทำเนี่ยเพื่อราคาทำได้หรือเปล่า
โอเคคำถามนี้พี่ตอบให้มันมีโครงการในระดับเข้าใจว่าพันล้านขึ้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
พันล้าน ใช่
ที่เรียกว่าข้อตกลงคุณธรรมก็คือว่าสวชเนี่ยตั้งงบประมาณมาว่าถ้าโครงการที่เกินพันล้านขึ้นไปจะจะต้องมีภาคประชาชนหรือว่าเป็นหน่วยงานที่สามเนี่ยเข้ามาในการตรวจสอบแต่ว่าคือพูดตรงๆว่าเอ่อภาคประชาชนเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นคือแม้กระทั่งว่ามีงบประมาณมาเนี่ยก็ไม่มีตัวบางทีก็คือไม่มีตัวแทนในการที่จะเข้าไปร่วมทำโครงการแบบนี้เพราะว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐมันเยอะมากเนาะแล้วก็เอ่องบประมาณเนี่ยหนึ่งคืออาตั้งมาน้อยแต่สองก็คือถึงแม้ว่าจะตั้งมาน้อยแล้วเนี่ยคนที่จะเข้าไปเป็นเรียกว่าผู้ตรวจผู้ตรวจการที่แบบว่าเออเป็นเรียกว่าอะไรนะหน่วยงานที่สามอะเข้าไปอะก็ยังหายากอยู่คือมันก็มันมันมันก็เป็นปัญหาที่แบบว่าไม่รู้ว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนอะเนาะแต่ว่านั่นแหละมันมันมันก็มันมันก็เป็นปัญหาถึงแม้ว่าเราอยากให้มีความตั้งใจอันดีในการที่อยากให้เกิดตั้งงบประมาณมาแล้วแต่ว่ามันจะหาคนไปทำมันก็ยากเหมือนกัน
แต่อย่างที่ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าเขามีทีมงานรับรอง
อืม
เนี่ เข้าไป
ใช่ค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าไอไอองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเองอ่ะก็เป็นเหมือนหนึ่งองค์กรหลักเลยที่เป็นคนส่งส่งคนเข้าไปในในข้อตกลงคุณธรรมนั่นแหละแต่พอบางทีเนี่ยมันก็มันมันก็ไม่
เพียงแต่ว่าเดี๋ยว
มันมันมีงบประมาณด้วย
พอ เออมันมีงบประมาณ
คือคือผู้สังเกตการณ์คนนั้นอ่ะมันก็ต้องมีงบประมาณเข้าไปใช้
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ถ้ารัฐบาลไม่จัดสรรงบประมาณเข้ามาให้ ก็มันก็ไม่เกิดการตรวจสอบ แล้วมันก็เลยเป็นเรื่องเจตจำนงทางการเมืองเหมือนกัน ว่ารัฐบาลตั้งใจจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไหม
ด้วย มีคำถามอื่นอีกไหมคะ